เข้าสู่วันที่ 5 แล้วครับของการสู้รบกันระหว่างอิสราเอลกับอิหร่าน ซึ่งเปิดฉากมาเมื่อ 13 มิถุนายน 68 ทั้งสองฝ่ายยังโจมตีใส่กันแบบไม่มีแผ่วเลยนะครับ และล่าสุดนี้ผู้นำของสหรัฐโดนัลด์ทรัมป์ได้โพสต์บอกว่าให้ทุกคนเร่งอพยพออกจากกรุงเตหะรานด้วยเช้าวันนี้ 17 มิถุนายน 68 นะครับ ราคาทองคำของไทยปรับลดลง 350 บาท ทองคำแท่งขายออกบาทละ 52,200 เกิดอะไรขึ้น MONAI Channel จะเล่าให้ฟังนะครับ ปรากฏว่าในรอบ 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาครับ ทางด้านของอิสราเอลได้เปิดฉากโจมตีใส่กรุงเตหะรานอย่างต่อเนื่องนะครับ และหนึ่งในจุดที่โดนโจมตีก็คือ สถานีโทรทัศน์แห่งรัฐของอิหร่านครับ ในขณะที่ผู้ประกาศข่าวกำลังรายงานข่าวเกี่ยวกับการสู้รบที่เกิดขึ้น แล้วจากนั้นก็มีเสียงดังตุ้มขึ้นมาหลายครั้งนะครับ จนสุดท้ายเธอจำเป็นต้องเร่งออกจากห้องส่งครับ ขณะที่อิหร่านก็ตอบโต้อิสราเอลกลับอย่างต่อเนื่องเหมือนกันด้วยการโจมตีไปที่ 2 เมืองหลัก นั่นก็คือกรุงเทลอาวีฟกับเมืองไฮฟา รวมถึงบางเมืองซึ่งอยู่พื้นที่ทางตอนกลางของประเทศอิสราเอลด้วย ขณะที่ผู้นำของสหรัฐประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ซึ่งอยู่ระหว่างการเข้าร่วมประชุมกลุ่ม G7 ที่แคนาดา ต้องขอเดินทางกลับก่อนกำหนดนะครับ เชื่อได้ว่าน่าจะเป็นการเดินทางกลับ เพื่อมาเตรียมการเรื่องของภูมิภาคตะวันออกกลางนี่แหละครับ โดยทรัมป์เขายังมีการโพสต์บอกด้วยว่าอิหร่านควรจะมีการเซ็นเรื่องของข้อตกลงไปก่อนหน้านี้อย่างที่บอกแล้ว แล้วทรัมป์ก็มีการเขียนข้อความนะครับด้วยการใช้ตัวอักษรใหญ่เพื่อเป็นการเน้น ว่าอิหร่านไม่สามารถมีอาวุธนิวเคลียร์ได้ บอกหลายครั้งต่อหลายครั้ง แล้วทุกคนควรจะอพยพออกจากกรุงเตหะรานโดยทันทีนะครับ เพราะด้านหนึ่งก็มีรายงานข่าวควบคู่กันมา ว่าทางด้านของรัฐมนตรีกลาโหมสหรัฐพีทเฮกเซตได้มีการสั่งให้เตรียมรับมือกับการมีส่วนร่วมของสหรัฐอเมริกา หลายฝ่ายก็เลยตีความไปว่าหรือเป็นไปได้ไหม ที่ทางสหรัฐกำลังเล็งจะแทรกแซงการสู้รบกัน ระหว่างอิสราเอลกับอิหร่านในเวลานี้ ขณะที่ชาติมหาอำนาจอีกหนึ่งประเทศก็คือรัสเซีย ก็มีการทอดสะพานเหมือนกันนะครับ ว่าพร้อมจะเป็นตัวกลางในการเจรจาระหว่างอิสราเอลกับอิหร่านครับ แต่ตอนนี้ดูท่าทีแล้วก็จุดยืนของอิสราเอลค่อนข้างชัดเจน ว่าต้องการจะทำลายเรื่องของศักยภาพทางนิวเคลียร์ของอิหร่านให้หมด ขณะเดียวกันสื่อของสหรัฐอย่าง Wall Street Journal ก็รายงานนะครับว่าทางอิหร่านพร้อมจะเจรจาข้อตกลงนิวเคลียร์กับสหรัฐ ถ้าเกิดสหรัฐไปกดดันอิสราเอลให้หยุดยิงได้ ซึ่งพอข่าวนี้ออกมาครับก็กดดันราคาทองคำตลาดโลกให้ร่วงลงมา Gold Spot เนี่ยช่วงหนึ่งหลุด 3,400 อีกครั้ง แต่ว่าตอนนี้กำลังสู้ชีวิตกลับมาแถวๆ 3,400 ถ้วนอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นแนวต้านก็ยังเป็นแนวเดิม 3,450 แนวรับก็คือ 3,350 เหรียญ เช่นเดียวกับราคาน้ำมันตลาดโลกนะครับ ตอนแรกก็ร่วงลงมาหลุด 70 เหรียญแล้ว ลงมาทดสอบประมาณ 68 เหรียญต่อบาร์เรล แต่ว่าตอนนี้ก็กลับขึ้นมาทดสอบ 71 เหรียญต่อบาร์เรลอีกครั้งหนึ่ง ขณะที่ราคาทองคำของไทยครับแม้จะย่อลงมา เพราะว่าด้านหนึ่งเงินบาททรงๆตัวนะครับ